การประเมินกศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม พลัส ของกศน.ตำบลยางน้ำกัดใต้ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 แบบประเมินประกอบด้วย 2 ตอน ตอนที่ 1 ข้อมูลทั่วไป กศน.ตำบลยางน้ำกัดใต้ ตั้งอยู่เลขที่ 36 หมู่ที่ 2 ตำบลยางน้ำกัดใต้ อำเภอหนองหญ้าปล้อง จังหวัดเพชรบุรี มีนางสาวพิมพาล้อมสาย ครูกศน.ตำบลยางน้ำกัดใต้ เป็นผู้ดูแลรับผิดชอบ ตอนที่ 2 ข้อมูลการประเมินมี 5 ด้าน ดังนี้ ด้านที่ 1 ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher ด้านวิชาการ จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS กศน.ตำบลยางน้ำกัดใต้ มีข้อมูล สถานที่ตั้ง ลักษณะพื้นที่ตั้ง พิกัด ตำแหน่ง ข้อมูลบุคลากร ชื่อติดต่อหัวหน้ากศน.ตำบล ลิงก์เว็บไซต์แฟนเพจ ข้อมูลสาธารณูปโภค สื่ออุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวก จำนวนผู้ใช้สื่อ จำนวนผู้เข้ารับบริการ ข้อมูลบุคลากรกศน.ตำบล ข้อมูลคณะกรรมการกศน.ตำบล และมีการรายงานผลข้อมูลพื้นฐานครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพและแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล กศน.ตำบลยางน้ำกัดใต้ มีการเข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำยุทธศาสตร์และแผนพัฒนาคุณภาพ และแผนปฏิบัติงานของกศน.อำเภอหนองหญ้าปล้อง โดยมีการรวบรวมข้อมูลพื้นฐาน วิเคราะห์ข้อมูล ตามบริบท สภาพปัญหา และจัดทำโครงการกิจกรรมมาให้สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของกศน.เพื่อนำไปดำเนินการ โดยมีการติดตามและประเมินผล และรายงานลงในระบบ DMIS จำนวนผู้เรียนของหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลยางน้ำกัดใต้ มีจำนวนผู้เรียนหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นไปตามเกณฑ์ที่สำนักงานกศน.กำหนด จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลยางน้ำกัดใต้ มีการวิเคราะห์ศักยภาพ สำรวจความต้องการ จัดทำข้อมูลการลงทะเบียน มีบัญชีลงเวลาของผู้เรียน มีการจัดทำแผนการเรียนรู้รายภาค รายสัปดาห์ แผนการเรียนรู้ พร้อมบันทึกผลหลังการเรียนรู้ มีการจัดทำปฏิทินการพบกลุ่มทั้งภาคเรียน มีผู้เรียนไม่น้อยกว่า70%ของผู้เรียนทั้งหมดที่รับผิดชอบ เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนจำนวน 20 ชั่วโมงขึ้นไป ผู้เรียนร้อยละ 80 ของผู้เรียนที่คาดว่าจะจบที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้นเข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET ผู้เรียนร้อยละ 85 ของผู้เรียนทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้น มี Username และ Password ในการเข้าใช้สื่อการเรียนรู้ มีการช่วยเหลือผู้เรียน มีการรายงานการประเมินคุณธรรมจริยธรรม มีบันทึกรายงานกิจกรรมกพช.มีจัดผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานอื่น อย่างน้อย 2 กิจกรรมต่อภาคเรียน มีการวิจัยชั้นเรียน ผู้เรียนร้อยละ 80 ของผู้เรียนทั้งหมด มีความรับผิดชอบ มีสุขภาวะทางกายและสุนทรียภาพ ผู้เรียนร้อยละ 90 ของผู้เรียนทั้งหมด มีคุณธรรมจริยธรรม ค่านิยม และคุณลักษณะที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด ผู้เรียนร้อยละ 85 ของผู้เรียน มีความสามารถในการวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกับผู้อื่น มีการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องและคิดเป็น มีผู้เรียนที่เป็นแบบอย่างที่ดีด้านใดด้านหนึ่ง กศน.ตำบลยางน้ำกัดใต้ มีนักศึกษาที่เป็นแบบอย่างที่ดีคือ นางสาวพุทธชาติปลอดโปร่ง นักศึกษาระดับม.ต้น เป็นนักศึกษาที่มีความเสียสละ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น มีการเข้าร่วมกิจกรรมกับกศน.อยู่อย่างเสมอ และเป็นตัวแทนในการเข้าร่วมแข่งขันและการประกวดต่างๆ เช่น การแข่งขันสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ของกศน.ตำบลยางน้ำกัดใต้ทั้งสองภาคเรียน มีนักศึกษาที่คาดว่าจะจบการศึกษา คิดเป็น 100% ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค กศน.ตำบลยางน้ำกัดใต้ มีผู้เข้าสอบปลายภาคทุกระดับชั้นทั้งสองภาคเรียน เกินร้อยละ 85 ขึ้นไป ร้อยละของจำนวนผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ในรายวิชาบังคับ ผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานรายวิชาบังคับทุกระดับชั้นของกศน.ตำบลยางน้ำกัดใต้ ในรอบการประเมินมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย 2.00 ขึ้นไป เกินกว่าร้อยละ 60 มีค่าเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับเพิ่มขึ้น เมื่อเทียบกับค่าเป้าหมายของสถานศึกษาอย่างน้อยร้อยละ 3 ขึ้นไปจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย ผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ทักษะชีวิต พัฒนาสังคมและชุมชน จัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีผลการดำเนินงานเกินกว่าค่าเป้าหมายตามแผนปฏิบัติการ มีการนำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย ทั้งลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ ต่อยอดอาชีพเดิม พัฒนาตนเอง พัฒนาสังคมและชุมชน และนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม ผู้เรียนที่จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องเป็นแบบอย่างที่ดี ของผู้ที่จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องรูปแบบกลุ่มสมใจ หลักสูตรวิชาการปลูกพืชในกระสอบ หลักสูตรการขยายพันธุ์พืช คือนางภัทรสนาคสัง ชาวบ้านหมู่ที่ 5 บ้านวังหิน ตำบลยางน้ำกัดใต้ ได้นำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในการประกอบอาชีพ ใช้ในการดำเนินชีวิต เช่น การทำเกษตรผสมผสาน ปลูกผักเพื่อจำหน่ายสร้างรายได้ ปลูกผักเพื่อลดค่าใช้จ่ายในการทำงานอาหารในครัวเรือน จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย ผู้รับบริการกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน บ้านหนังสือชุมชน หน่วยบริการส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ความสำเร็จของการจัดโครงการกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน มีโครงการกิจกรรมในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน ที่ดำเนินการเพื่อส่งเสริมการอ่าน สัมพันธ์กับแหล่งเรียนรู้ มีการจัดทำรายงานผลการจัดกิจกรรม มีการสรุปความพึงพอใจในการจัดกิจกรรม มีการติดตามผู้เรียนผู้รับบริการในแหล่งเรียนรู้ และผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัยที่เป็นแบบอย่างที่ดี คือนายเพชร ฉายาสกุลศิลป์ เป็นชาวบ้านบ้านห้วยลำโพงหมู่ 6 ตำบลยางน้ำกัดใต้ อำเภอหนองหญ้าปล้อง จังหวัดเพชรบุรี เป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือ มีความพร้อมและยินยอมให้ใช้พื้นที่ในจัดการส่งเสริมการอ่าน บ้านหนังสือชุมชน มีความสนใจด้านการอ่าน หนังสือที่ชอบคือ เทคโนโลยีชาวบ้าน และหนังสือเกี่ยวกับการเกษตร เพื่อนำไปใช้ในการพัฒนาอาชีพ และการดำเนินชีวิตประจำวัน ระดับความสำเร็จของครูในการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ครูมีการเข้าร่วมประชุมวางแผน จัดกิจกรรม นิเทศติดตามผล ร่วมประเมินในการจัดกิจกรรม และครูได้รับการสนับสนุนทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย รวมทั้งครูได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะทำงานจากภาคีเครือข่าย เช่น คณะกรรมการการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นขององค์การบริหารส่วนตำบลยางน้ำกัดใต้ ทีมชุดปฏิบัติการกำจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในระดับพื้นที่ จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วนหรืองานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย เช่น โครงการคลังความรู้กศน.เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต กิจกรรม เรียนรู้อาชีพ สร้างเสริมรายได้ 1 สัปดาห์ 1 อำเภอ 1 อาชีพ ลงพื้นที่สอบถามติดตามสำรวจความต้องการของผู้พลาดโอกาสทางการศึกษา ส่งผลงานนวัตกรรมจัดการเรียนรู้ในยุคดิจิทัล จัดกิจกรรมสกส.ศึกษาธิการส่งความสุขวันศุกร์สู่น้องปีที่ 3 ด้านคุณธรรมจริยธรรม การมีวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตนอยู่ในกฎระเบียบวินัยและข้อบังคับของหน่วยงาน ปฏิบัติงานตามหน้าที่ความรับผิดชอบ การปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ปฏิบัติตนให้เกิดผลดี เห็นความก้าวหน้าแก่ราชการ ปฏิบัติงานด้วยความอุตสาหะเอาใจใส่อย่างระมัดระวัง รักษาผลประโยชน์ อุทิศเวลาให้แก่ราชการ รักษาชื่อเสียงของตนเองและเกียรติศักดิ์ของตำแหน่งหน้าที่ ด้านความคิดสร้างสรรค์และความรู้ความสามารถ ข้าพเจ้าจัดการเรียนรู้โดยใช้ทักษะเทคนิคและการออกแบบสื่อการเรียนการสอน นำเทคโนโลยีการเรียนการสอนที่หลากหลายทันสมัยและน่าสนใจ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้เรียน เป็นการกระตุ้นและพัฒนาตนเอง รวมทั้งมีการประชาสัมพันธ์ในรูปแบบที่หลากหลาย เช่น การใช้สื่อประชาสัมพันธ์ การสแกน QR Code และมีการนำระบบบริหารจัดการชั้นเรียนที่ดีมาใช้ จัดสภาพแวดล้อม พร้อมสนับสนุนให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ และเกิดความสุข ด้านที่ 2 สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจ และเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In กศน.ตำบลยางน้ำกลัดใต้ มีอาคารที่มั่นคง มีสัดส่วนและปลอดภัย มีการจัดสภาพแวดล้อมโดยยึดหลัก 5 ส สะสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ สร้างนิสัย และสะดุดตา ผู้มาใช้บริการรู้สึกถึงความเป็นมิตร สบายตา ปลอดภัย มีความสุขในการเข้ามารับบริการ ภายในมีการแสดงข้อมูลสารสนเทศของตำบล มีเอกลักษณ์อัตลักษณ์ มีสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างครบครัน มีจุดเช็คอิน และ QR Code ในการใช้ศึกษาเรียนรู้ในเรื่องต่างๆ ทางด้านเทคโนโลยี เศรษฐกิจพอเพียง ประชาธิปไตย และการเรียนรู้ตลอดชีวิต ได้ภาคีเครือข่ายมาใช้บริการ เพื่อจัดกิจกรรมให้กับประชาชน ด้านที่ 3 กิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activity กศน.ตำบลยางน้ำกลัดใต้ มีการจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาตามอัธยาศัย ที่มีผลเชิงประจักษ์โดดเด่น มีการเรียนรู้ที่ใช้ระบบออนไลน์ มีการปฏิบัติที่ดี มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ใช้ระบบออนไลน์ เช่น e-book QR Code เพจ Facebook YouTube เป็นต้น มีการบูรณาการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันและประกอบอาชีพได้ มีการออกแบบและจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาของชุมชน ตามความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย มีการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับผู้เรียนผู้รับบริการอย่างหลากหลาย ในแต่ละกิจกรรมและแต่ละพื้นที่ ผู้เรียนผู้รับบริการสามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ประกอบอาชีพจนสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีได้ ด้านที่ 4 ภาคีเครือข่ายร่วมจัดส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership กศน.ตำบลยางน้ำกัดใต้ มีการจัดทำทำเนียบภูมิปัญญาท้องถิ่น แหล่งเรียนรู้ และภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ มีการร่วมกันวางแผน การจัดกิจกรรม ร่วมจัด ร่วมสนับสนุน นิเทศติดตาม การดำเนินงาน จนเกิดผลสำเร็จในการทำงานร่วมกัน มีการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU กับหน่วยงานในพื้นที่ เพื่อจัดส่งเสริมสนับสนุนจนได้รับเกียรติบัตรจากหน่วยงานต่างๆ และมีการขยายเครือข่าย เพื่อให้การทำงานในพื้นที่เกิดความเข้มแข็ง และเกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ด้านที่ 5 มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation กศน.ตำบลยางน้ำกัดใต้ มีการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยใช้เทคโนโลยี Metaverse หรือ Spatial หรือห้องเรียนเสมือนจริง ในการจัดการเรียนการสอนในโลกออนไลน์ โดยผู้เรียนสามารถเข้ามาเรียนรู้ สอบถาม สนทนา และศึกษาข้อมูลได้ด้วยตนเองในห้องเรียนนี้ โดยการนำเทคโนโลยี Spatial มาพัฒนาการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับบริบทของชุมชน เช่น การสอนอาชีพ การแสดงข้อมูลชุมชน โดยได้นำเทคโนโลยี Spatial มาทดลองใช้กับผู้เรียนและเผยแพร่ลงในเพจของกศน.ตำบล และยังมีการทำคลิป การใช้งานลงใน YouTube เพื่อให้ผู้ที่สนใจสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ มีการประเมินผลหลังการนำไปใช้ โดยใช้เครื่องมือแบบสอบถามประเมินความพึงพอใจในรูปแบบออนไลน์มาประเมินผล แนวทางในการพัฒนาต่อยอดเทคโนโลยี Spatial ให้ตรงกับความต้องการและตรงกับบริบทของชุมชนมากที่สุด โดยการขยายผลไปยังตำบลอื่นๆ และเพิ่มหลักสูตรรายวิชาพื้นฐาน และหลักสูตรต่อเนื่อง เพื่อนำไปใช้ได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว เป็นต้นแบบให้กับหน่วยงานอื่นที่สนใจ สามารถนำไปใช้หรือพัฒนาต่อยอดในการใช้งานให้เข้ากับบริบทของชุมชน หรือพื้นที่ที่นำไปใช้ต่อไป